สวัสดีครับพบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ วันนี้ขบวนรถเร็ว139นะครับอยู่ชานชาลาที่9ไปอุบลนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้ไปอุบล ก็ซื้อตั๋วไปบางเขนก็20 บาทนะครับจากสถานีรถไฟหัวลำโพงครับก็วันนี้จะพา มาชม บรรยากาศนั่งรถไฟไปชานเมืองนะครับ ก็ เราไม่ได้ไปถึงเส้นไกลสุดแต่ว่าจะไปแค่ใกล้ๆก็คือจากหัวลำโพงไปบางเขนนะครับ ก็มาชมบรรยากาศกันครับตอนแรกก็เดี๋ยวไปเดินหาที่นั่งก่อนตั๋วเป็นตั๋วแบบเขาใช้ภาษาอังกฤษใช้ว่า standee นะครับ แต่ก็คือไม่มีที่นั่งก็เป็นตั๋วยืนแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันก็จะมีที่นั่งให้อยู่นะครับแต่ว่า ผมจะไปนั่งตู้สเบียง <laughs> เก็บบรรยากาศมาครับผม
ย้ายติดตามขอต่อแล้วครับเด้อติดตามไปตามขอต่อแล้วครับเด้อ
นี่เป็นขบวนรถกรุงเทพอุบลนะครับแต่ว่า จะลงแค่บางเขน ราคา 20 บาท เป็นรถเร็วครับ
นะครับ
อันนี้ถ้าไม่มีที่นั่งก็คือ standee นะใช้คำว่า standee ไม่มีที่นั่ง ขบวน139
กินเป็นไหมลูก เป็นไหม
แต่ผมมานั่งตู้สเสบียงนะซื้อน้ำ15 บาท เพื่อจะได้ นั่งชมวิวตอนเย็นครับ
บางเขนเนี่ย นาทีที่เวลาขบวนรถเร็ว139กรุงเทพอุบลราชธานีขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่ 9ออกจากสถานีกรุงเทพอุบลครับ
นี่ครับ139คือชื่อขบวน139ชื่อขบวนนะฮะ ถ้าผิดนี่ก็คือเร็วนะฮะแต่ว่าเลข8มันตกไป
แล้วลูกใคร เจอแล้วอ่ะ
standee คือไม่มีที่นั่ง
คนนี้แหละใช่คนละคน แล้วผู้หญิงอ่ะ แล้วส่งลูกสาวผู้หญิง
ครับช่วงนี้ก็รถไฟกำลังเคลื่อนออกจากหัวลำโพงนะครับ ผมก็นั่งอยู่ที่ ตู้เสบียงนะครับ ก็ซื้อน้ำก็ทานนะฮะก็ถ้าไปช่วงสั้นๆอย่างเงี้ยบางที ตั๋วผมเป็นจริงๆเป็นตั๋วยืนแต่จริงๆเนี่ยมันมีที่ว่างให้ไปนั่งได้ถ้ามีที่ว่างเมื่อไหร่ก็นั่งได้ แต่ว่า ก็คืออยากมานั่งแล้วก็เก็บบรรยากาศนะครับ ก็มานั่งที่ตู้เสบียง ครับ ก็ซื้อน้ำซื้ออาหารเขาก็นั่งได้นะครับ เป็นอีกเทคนิคหนึ่งเวลาที่จะเดินทางช่วงสั้นๆนะครับ แป๊บเดียวเราก็ลงแล้วอย่างเงี้ยครับ บางคนก็นั่งเพลินๆนะครับ แบบ ไปหาเพื่อนอยุธยาอะไรอย่างเงี้ยช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยบรรยากาศกำลังดีนะครับ บางคนก็นั่งจิบเบียร์ไปครับตู้เสบียง อันนี้ก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนนะครับ ครับ
ไปคันไหนครับเนี่ย รอเดินข้างล่างก็ได้ครับ รอเดินข้างล่าง ไปคันไหนรถเอเหรอ ได้น้ำเนี่ย น้ำแล้ว รถแอร์เหรอวะ หน้ารถอยู่ไหม
<laughs> ครับก็ถึงบางเขนแล้วครับ เรียบร้อยนั่งรถเร็วกรุงเทพอุบลก็จริงนะครับแต่ว่ามาลงแค่บางเขนก็20 บาทครับ จริงๆเนี่ยหลายคนถ้า ต้องเดินทางนะครับ รถไฟสายชานเมืองหรือว่าสายอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการที่หลบเลี่ยงรถติดนะครับ แทนที่จะนั่งรถออกมาเลยก็นั่งรถไฟออกมาก็ได้ครับแล้วก็ค่อยมาต่อรถอีกทีหนึ่งครับผม นี่ก็สถานีรถไฟบางเขนนะครับกลางคืนบรรยากาศช่วงกลางคืน ครับผมมาจากสถานีบางเขนตรงนี้ก็มีร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น แยกนะครับไปทาง เนี่ยครับ สะพานข้ามตรงเกษตรนะฮะ ถ้าเนี่ยซ้ายไปตามเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยก็จะไปพงเพชรงามวงวานครับผม สถานีรถไฟบางเขนครับ พอมีป้าย อาหารถิ่นกินอร่อยไก่ย่างวิเชียรบุรีลาบเป็ดลมสักขนมเส้นลมเก่า เพชรบูรณ์เที่ยวได้ทั้งปี